การ์ดใหม่แวนดี้เอโซล่าโนโคเวอร์การ์ดเพลงของฟุตบะซึคุชิมีความสามารถ ถ้า vanguard ของเราเป็นดอกตูมที่ไม่เบ่งบานฟอร์เต้ฟุตบะซึคุชิแล้วก็จะสามารถเล่นการ์ดใบนี้ได้ auto เมื่อการ์ดที่ถูกวางลงช่อง rear จะหาดิสโซเดนแห่งโลกจินตนาการฟอร์เต้คุรตะมาชิโร่ไม่เกินหนึ่งใบจาก deck หรือ drop zone ของเรา call ลงช่อง rear และใน turn นี้ unit นั้นจะ power บวก ห้าพัน และได้รับความสามารถ boost ถ้าทำการหาจาก deck จะทำการสับ deck และในตอนจบ turn จะ retire unit นั้นความสามารถข้อสอง continue ในช่อง rear rear guard โมโฟนิก้าของเราทั้งหมดจะ power บวก ห้าพัน และความสามารถข้อสุดท้าย auto ในช่อง rear เมื่อ vanguard ของเราทำการโจมตี สามารถจ่ายค่า cost ด้วยการ counter blast หนึ่งและทิ้งการ์ดหนึ่งใบที่มีชื่อฟุตบะซึคุชิจากมือของเรา เพื่อเลือกการ์ดที่มีชื่อฟุตบะซึคุชิหนึ่งใบจาก drop zone ของเรา call ลงช่อง rear และใน turn นี้ unit นั้นจะสามารถโจมตีได้จากแถวหลัง เป็นการ์ดเพลงบิวหลักของ deck ฟุตบะซึคุชิซึ่งมีความสามารถในการ buff rear guard ทั้งบอร์ดแปลว่าเริ่มก่อนเนี่ยจะโดนโถมเกมหนักแน่นอนแต่ความสามารถข้อล่างไม่ต้องรออีกฝ่ายเป็นเกรดสามเพียงแค่เรามี cost ให้จ่ายก็จะสามารถสร้าง wave การโจมตีใน turn หนึ่งได้สี่ wave ซึ่งทุก wave ก็ปัด ห้าพันนะนะกรณีที่เราเริ่มก่อนเนี่ยค่อนข้างจะเป็น deck ที่แรงมากๆแต่ถ้าเกิดเริ่มหลังผมมองว่ามันธรรมดาไปนิด